ค่ำวานนี้หลังจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงวางศิลาฤกษ์และทรงเปิดอาคารที่ทำการศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดอุดรธานีแล้วได้ประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปยังท่าอากาศยานทหารกองบิน 23 โดยมีประชาชนจำนวนมากเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทบริเวณด้านหน้าอาคารที่ทำการศาลพร้อมเปล่งเสียงทรงพระเจริญ รถยนต์พระที่นั่งถึงยังท่าอากาศยานทหารกองบิน 23 เมื่อเวลา 19:37 น.ในการนี้ทรงเยี่ยมประชาชนที่เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จบริเวณลานจอดเครื่องบินพระที่นั่งเป็นประชาชนจากทั้ง 20 อำเภอส่วนหนึ่งเป็นชาวไทยเชื้อสายเวียดนามและชาวไทยเชื้อสายจีนรวมถึงชาวไทยจากกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆเช่นชาวไทยพวนชาวภูไทยและชาวไทยย้อซึ่งต่างเข้ามาตั้งหลักแหล่งประกอบอาชีพและอยู่ร่วมกันในผืนแผ่นดินไทยที่จังหวัดอุดรธานีโดยพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงประจักษ์ศิลปาคมพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวที่ทรงเป็นผู้ริเริ่มก่อตั้งเมืองอุดรขึ้นเมื่อปี 2436 ได้ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจด้านความมั่นคงและงานป้องกันประเทศต่างพระเนตรพระกรรณในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวอยู่เสมอพระราชกรณียกิจที่สำคัญเช่นทรงเป็นแม่ทัพไปปราบฮ่อและในเหตุการณ์รศ. 112 ทรงตั้งกองทัพอยู่ที่หนองคายเพื่อต่อต้านการรุกรานของฝรั่งเศสบริเวณแม่น้ำโขงต่อมาทรงถอยทัพมายังบ้านหมากแข้งทรงสร้างและพัฒนาเมืองอุดรธานีจนมีความเจริญเป็นจังหวัดอุดรธานีในปัจจุบัน เมื่อประชาชนจากอำเภอต่างๆในจังหวัดทราบข่าวการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีจึงต่างรอที่จะได้เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จเพื่อชื่นชมพระบารมีอย่างใกล้ชิด ในการนี้ทรงพระอักษรข้อความเพื่อพระราชทานแก่ชาวอุดรธานีผ่านนายสยามสิริมงคลผู้ว่าราชการจังหวัดในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินในครั้งนี้ความว่าขอบใจในความรักและกำลังใจเราต่างรักกันห่วงกันห่วงประเทศชาติช่วยกันรักษาบ้านเราด้วยความดีเพื่อความสุขและความเจริญรักษาความวิเศษของความเป็นไทย ทั้งนี้ตลอดเส้นทางที่ทรงพระดำเนินผ่านทรงโบกพระหัตถ์แย้มพระสวนและมีพระราชปฏิสันถานกับประชาชนอย่างใกล้ชิดซึ่งมีหลากหลายวัยตั้งแต่เด็กนักเรียนนักศึกษาจนถึงผู้สูงอายุรวมทั้งผู้พิการโดยประชาชนได้ถวายกำลังพระราชหฤทัยเปล่งเสียงทรงพระเจริญและเรารักในหลวง และจากการที่มีประชาชนเดินทางไปเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จเป็นจำนวนมากจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดอาหารพระราชทานและมีกองแพทย์หลวงที่ร่วมกับหน่วยแพทย์ในพื้นที่ให้บริการดูแลรักษาพยาบาลตลอดจนมีจิตอาสาพระราชทานและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องคอยอำนวยความสะดวกในด้านต่างๆแก่ประชาชนด้วยทรงถือว่าประชาชนคือแขกของพระองค์ เมื่อทรงพระดำเนินไปทรงเยี่ยมประชาชนจนสุดแถวแล้วทรงรับการถวายความเคารพจากกองทหารเกียรติยศและเสด็จพระราชดำเนินโดยเครื่องบินพระที่นั่งกลับกรุงเทพมหานครเมื่อเวลา 20:45 น.